จอมมารได้อุบัติขึ้นใหม่เพราะสายใยรักขาดสะบั้น อนาคตของสามพิภพจะเป็นอย่างไร หลีเหลียนซินคือผู้ถือชะตาในครั้งนี้ What's up GL ขอแนะนำนิยายยูริจีนโบราณเรื่อง ตำนานผนึกรักจอมมารจากคุณ no one knows เมื่อจิ้นเฟิ่งหรงผู้เป็นคู่สมรสของหลีเหลียนซินได้กลายเป็นจอมมารอุบัติใหม่เพราะใยรักของทั้งคู่ขาดสะบั้นลงจากการที่หลีเหลียนซินพรากชีวิตสตรีที่นางหลงรัก จึงเกิดเป็นความอคติและความเข้าใจผิด ก่อนที่สามพิภพจะถึงคราวอวสาน หลี่เหลียนซินได้รับภารกิจอันใหญ่หลวง ด้วยการย้อนอดีตเพื่อกลับไปแก้ไขเรื่องราวต่างๆ และห้ามทำให้ใยรักขาดเป็นอันขาด แม้ชาติก่อนทั้งคู่จะไม่ลงรอยกัน เพราะถูกให้ร้ายจากผู้เป็นเพื่อนสนิท และยังเป็นถึงสตรีที่จิ้นเฟิ่งหลงมีใจให้อีก แต่การย้อนอดีตกลับมาในครั้งนี้ จิ้นเฟิ่งหลงดันแตกต่างจากชาติก่อนราวกับคนละคนอนาคตของสามพิภพจะเป็นอย่างไร มาเอาใจช่วยไปด้วยกันนะคะ เรื่องนี้โคตรสนุกทุกคนห้ามพลาดเลยนะ